วันนี้จะมาสอนต่อ Mac mini M4 กับเจ้า iPad Gen 11 ครับ ไปดูกันเลย Mac mini M4 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยแรงเทียบเท่ากับคอมประกอบที่เราเห็นตามท้องตลาดเลยครับ เพราะว่ารุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 16 กิกในราคา 29,000 บาท ถ้าคอมประกอบในสเปคนี้เนี่ยอาจอยู่ประมาณสัก 3 4 5 หมื่น ที่ถือในมืออันนี้นะครับ ความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่ 512 ราคาก็ยังถูกอีกอยู่ที่ 27,900 บาท จะบอกว่าพกแค่เครื่องเดียวสามารถต่อหน้าจอทำงานได้ดี เพราะว่าเขาประหยัดพื้นที่เครื่องแรงแถมที่สำคัญครับ เงียบแล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยครับ ถ้าจะบอกว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยจุดที่มันต้องติสักหน่อยก็คือมันไม่มีจอ แต่มันก็ไม่ได้แคร์หรือเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยให้สเปคอัดแน่นมาขนาดนี้ Mac mini M4 เนี่ยจึงเป็นรุ่นที่น่าจับตามองแล้วก็น่าใช้มากๆครับ เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เดี๋ยวก่อนที่จะให้เจ้า Mac mini M4 เนี่ยสามารถใช้งานกับเจ้าจอคอมพิวเตอร์ในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นจอของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันดับแรกครับเราต้องดาวน์โหลดแอป Duet มาก่อนนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งในเจ้า Mac mini ของเรานะครับ นี่กดดาวน์โหลดได้เลยครับ นี่แล้วก็เลือกเป็น Mac OS 11 Plus นะครับ และเราก็ลากหน้าจอเจ้า Duet App นะครับเข้ามาใส่แอปพลิเคชันใน Mac mini ของเรา ปึ้ง นี่ มาเรียบร้อยครับแล้วกด double click ไปที่ Duet App Open แล้วเราก็ใส่รหัสเจ้า Apple Login ของเรานะครับ นี่เรียบร้อย แค่นี้นะครับ หน้าจอของเราเนี่ยก็สามารถใช้แอป Duet ได้แล้วครับ ต่อไปเนี่ยเป็น iPad บ้างครับ ไปที่ App Store นะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็search หาแอปพลิเคชัน Duet นะครับ นี่รอสักครู่ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ดาวน์โหลดแอป Duet เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบสาย Type C ของเราใหม่นะครับ HDMI ของเราใหม่ว่ามันสามารถเชื่อมต่อ Mac mini M4 เนี่ยกับเจ้า iPad 71 ได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ออกไปข้างนอกนะครับพก Mac mini M4 แล้วก็เจ้า iPad ไปพอดีนะครับแล้วอยากจะต่อจอพอดีมีงานด่วนเข้ามาสามารถใช้ Duet Basic ได้นะครับเขาจะสามารถใช้งานได้ 30 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับในการเชื่อมต่อจอในการทำงานของเรา แต่สำหรับใครเนี่ยที่ใช้ iPad อยู่แล้ว แล้วก็มี Mac mini อยู่แล้ว อยากจะเชื่อมต่อในการออกไปทำงานข้างนอก หรือมาออฟฟิศในการทำงานแบบไร้รอยต่อ 30 นาทีมันจำกัดมากจนเกินไป ก็สามารถใช้แบบ Duet Air ได้นะครับ ในการเชื่อมต่อกับ MacBook PC หรือว่า iOS ต่างๆ ของเราสามารถเชื่อมต่อจอในการทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ แต่ถ้าใครอยากจะวาดเขียนบน iPad ของเราแล้วเชื่อมต่อจอได้ แล้วก็สามารถใช้งานแบบ Pro Pro เนี่ยก็มีโปรแกรมของ Duet Pro เหมือนกันนะครับ ส่วนราคาเนี่ย Duet Air เนี่ยอยู่ที่ราคาเกือบๆ 2,000 บาท ส่วนเจ้า Duet Pro เนี่ยอยู่ที่ราคา 2,000 นิดๆ ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะเริ่มใช้แบบ basic ก่อน แล้วมาใช้แบบ Air หรือว่าแบบ Pro ก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับเจ้า Mac mini เนี่ยให้เจ้าจอนี้เป็นจอหลักอยู่นะครับ แล้วตัวเนี้ยเป็นจอที่ 2 ในการแบบ share screen ต่างๆ แต่ถ้าสมมติเราออกไปข้างนอกอยากให้จอ iPad เนี่ยเป็นจอหลัก เราก็สามารถถอด HDMI อันนี้ออกนะครับ พอเราถอดเจ้า HDMI ออกนะครับ เจ้า iPad เนี่ยก็สามารถเป็นจอหลักของเราได้ หน้าตาเนี่ยเหมือนกับ Mac ปกติทั่วไปนะครับ มีtab bar ด้านล่างในการแสดงผลแบบเนี่ย Google Chrome ไฟล์ต่างๆที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานผ่านเจ้าตัว iPad ได้เลยครับ ทีนี้เรา shutdown ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อเจ้า Mac mini กับ iPad อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็น Day 2 นะครับ
A few moments later.
นี่ครับแค่นี้เราก็สามารถใช้งานเจ้า Mac mini ของเรากับเจ้า iPad ในการเชื่อมต่อได้ในการทำงานนอกสถานที่อย่างไร้รอยต่อครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะต่อเจ้า Mac mini กับ iPad เนี่ยอยากแนะนำว่าไม่ต้องใส่รหัสผ่านเจ้า Mac mini นะครับเพื่อให้การเชื่อมต่อเนี่ยมันสามารถลื่นไหลก็ทำได้เลย แต่ถ้าใครเป็นคนขี้ลืมเนี่ยเผลอวางเจ้า Mac mini ไว้ที่อื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมแล้วกันมันไม่ได้มีใครจะหยิบของเราไปง่ายๆเนาะสำหรับใครเนี่ยอยากจะใช้ Mac เป็นตัวเริ่มต้นในการทำงานแล้วก็ work from home อยู่บ้าน Mac mini M4 ตอบโจทย์มากราคาถูกกว่าคอมประกอบตั้งครึ่งหนึ่งใครอยากได้เนี่ยเราแปะตะกร้า Affiliate ไว้ตรงนี้นะครับ ช่วยกดกันหน่อยนะครับ จะได้อุดหนุนช่อง Future Trend ของเราให้มียอด Subscribe เพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้รีวิว Mac mini iPad iPhone มือถือ Android ค่ายไหน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ